ช่วงเอ่อมองขาดทุกโอกาสการลงทุนนะครับ วันนี้ผมสัญญาไว้แล้วนะครับ คุยแจ้งไว้แล้วว่าจะมาอัปเดตมุมมองเรื่องจีนกันนะครับ ซึ่ง ตัวจีนเนี่ยนะครับ เมื่อกี้เรา ผมพากลับไปดูตรง ปัญหาของจีนเนี่ยมันมีปัญหาใหญ่ๆอยู่นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่นักวิเคราะห์บางท่านเนี่ยนะครับ ผมอ่านข่าวเมื่อเช้าในเรื่องของคอมเมนต์บน เอ็น ดี อาร์ ซี คือเรื่องของภาพรวมของหนี้ในจีนนะครับ จริงๆแล้วจีนเนี่ยมีการก่อหนี้นะครับในภาคเรียกว่าที่ไม่ใช่ภาคเอกชน ซึ่งจริงๆจีนมันก็จะมีเรียกว่า ตัว ภาคเอกชนของเขามันไม่ได้เอกชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดนะนะครับ มันมี วี แอล จี เอฟ มันมันมีมันมีเขาเรียกตัว หน่วยงานของภาครัฐนะท้องบาท้องถิ่นที่ไปตั้งเป็นบริษัทนะครับ แล้วก็ระดมทุนผ่านตัวก้อนนั้นเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าจีนเนี่ยมีหนี้นะครับสูงนะเทียบกับ gdp เนี่ยนะครับประมาณ สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบกับสหรัฐคือ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ไทยอยู่ที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยของ emerging market อยู่ประมาณ สองร้อยสิบ สองร้อย ต้นๆนะครับ อันนี้เป็นหนี้ private sector นะครับ คือภาคเอกชนนะครับ ทั้งหมดที่ไม่รวมธนาคารพาณิชย์นะครับ สถาบันการเงินเทียบกับ gdp ก็ถือว่าจีนเนี่ย เอ่อ เขา เอ่อ เรียกว่าก่อหนี้มาค่อนข้าง เอ่อ แรงและเร็วในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ ความพยายามจริงๆ ถ้าย้อนกลับไปไอ้ three red line อสังหาอะไรทั้งนั้นน่ะ ก็เป็นการเรื่องการพยายามกดหนี้ลงเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ ทำให้เกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นว่าตัว อสังหานะ ราคาบ้านนะครับ อสังหาใน ในจีนเนี่ยก็ตกต่ำมาเรียกว่าต่อเนื่องนะครับ หลายปีละนะครับ ฉะนั้นก็ ปัญหามันค่อนข้างลึกมากนะครับ ในเชิงของนโยบายที่ที่เราฟังกันไปเมื่อวานเนี่ยใน หลายคือ action หลายท่านก็ตัวผมเองจริงก็รอด้วยนะว่าหลัง Golden Week จะมีนโยบายอะไรต่อเนื่องมาหรือเปล่าเนี่ยนะครับ อีกมุมนึงที่เราชวนไปดูก็คือว่าช่วง Golden Week เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไปท่องเที่ยวกันใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็จะไม่อยากดู Data บางอย่างที่ทางทีมงานผมก็ดึงขึ้นมาให้ดูก็คือเรื่องของเช่น มันมีตัวเลขหนึ่งที่ track ได้เขาเรียกว่าเป็นตัวเลขแบบ high frequency นะนะครับ ก็คือ track ได้ค่อนข้างเร็วเนี่ยนะครับ ก็คือช่วงเช่นตัวเลขอย่างเช่นการดูหนัง นะครับ รายได้ของโรงหนังนะครับในช่วงวันหยุดนะครับ จะเห็นว่า ช่วงที่ปูดขึ้นมาเนี่ยมันคือช่วงตุลาของทุกปีนะครับ ช่วง Golden Week นั่นแหละ พอ Golden Week วันหยุดนะครับ รายได้ในแต่ละปีนะครับ อันนี้คือแกนนี่คือช่วงเป็นวันนะในปีนะครับ ก็ประมาณช่วงเนี่ยตุลาจะมันจะเป็นช่วงที่คนออกจากบ้านไปใช้จ่ายไปดูหนังไปอะไรกันนะครับ เรา นักกลยุทธ์ในทีมก็เอามาให้ดูนะครับว่าในปีนี้เนี่ยนะครับมันคือในเส้นสีดำเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าถ้าเทียบปีนี้เนี่ยถามว่าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วปีนี้ Golden Week เนี่ยนะครับการจับจ่ายอย่างน้อยถ้าเราไปหยิบสุ่มในข้อมูลที่ที่เราดูได้เร็วนะอย่างเช่นไอตัวข้อมูลที่เป็น High Frequency อย่างเรื่องของ ตั๋วดูหนังเนี่ยนะครับไปรายได้ที่ไปซื้อบัตรดูหนังกันเนี่ยต่ำกว่าปีที่แล้วอีกนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับตัดช่วงโควิดหนักๆไปนะครับก็ยังค่อนข้างต่ำนะครับกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงโควิดนะครับฉะนั้นก็แค่จะดู sense กับ mood ในการ ใน ในช่วง Golden Week ที่ก็ต้องยอมรับว่าการจับจ่ายใช้สอยก็ยังไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็เข้าใจได้บางท่านก็จะบอกว่าเฮ้ยมันมันเร็วมากเลยนะนะฮะนโยบายเพิ่งออกมาเนี่ยเอ่ออ่ะผมกดผิดนโยบายเพิ่งออกมาเนี่ยไม่น่าจะส่งผลต่อความมั่นใจของประชาชนได้เร็วขนาดนั้นซึ่งผมก็ว่าก็เป็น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 คำโต้แย้งที่ที่เห็นด้วยนะนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนาะสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตลาดหุ้นเนี่ยจีนนะนะครับ A share re-rate ไปประมาณก็ถ้าราคาปิดเมื่อวานก็คือ พี อี สิบสี่ เท่าบวกหนึ่ง เอส ดี นะครับ earning ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรนะครับก็ราคานำไปก่อนนะครับแล้วก็ตัวห่างเซ็งนะครับก็ แปดเก้า เท่านะครับแล้วก็ประมาณบวกหนึ่ง เอส ดี นะครับแล้วก็ earning ก็มีอัปเกรดไปบ้างต้นปีแต่ยังไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับฉะนั้นในภาพรวมเราคิดว่ากับปัญหาของจีนที่ค่อนข้างลึกนะครับปัญหาหนี้ปัญหาประชากรปัญหาอสังหาริมทรัพย์นะครับก็กับนโยบายที่ตอนนี้ดูเหมือน จะดู เงียบลงไปบ้างเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนนะครับเรามี MEVT Call ในหุ้นจีนอยู่ซึ่ง ประมาณช่วงเดือนที่แล้วเราเปลี่ยนเป็นสถานะโฮจาก buy เป็นโฮนะครับพอเราเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีพอเห็นมาตรการกระตุ้นออกมา เราตอนที่เป็นโฮเราคือยังไม่ได้แนะนำขายนะฮะก็พอเห็นมาตรการกระตุ้นออกมาเราก็คิดว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ต้องเริ่มออกแล้วนะครับแล้วก็ มาย้ำกันอีกทีว่าเราจะปิดสถานะนะครับที่เราเคย call หุ้นจีนเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นสารพัดกองนะ Megatrend China B G E Q นะครับ K China A ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ เรียกว่าเราคิดว่าถึงเวลาเหมาะสมแล้วแหละนะครับที่จะปิดสถานะกันนะครับก็สำหรับกองนะผมคิดว่าก็หลักๆก็มาจากเหตุผลก็คือปัญหาเชิงลึกนะครับปัญหาโครงสร้างจีนค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่เห็นมาตรการกระตุ้น fiscal ขนาดใหญ่ที่เพียงพอจะดึง ออกจากปัญหาได้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมเรียนตามตรงก็ไม่มีใครคาดการณ์เรื่องของนโยบายทิศทางนโยบายอนาคตได้นะแต่ว่าถ้าเบสจาก ความเห็นแล้วก็ข้อมูลในวันนี้เนี่ยเราคิดว่านี่ถึงเวลาที่ต้องออกกันแล้วนะครับ
สรุปก็คือวันนี้ MEVT Call แนะนำขายหุ้นจีนเลยนะครับพี่หยง
ขายนะครับใช่ครับผม
ครับ ขายขายนี่คือขายหมดเลยไหมครับหรือว่ามีถือไว้บางส่วนครับ
MEVT Call เนี่ย M คือการการการทำเป็น call เนี่ยมันมีมันมีแค่ซื้อกับขายนะมันไม่ได้มี position ผมคิดว่าถ้าเราจัดจัดพอร์ตนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเล่นเป็นตาม
ครับ
call เล่นเป็นเทรดเนี่ยผมว่าก็คือมาก็มาหมดขายก็ขายหมดนะครับก็ประมาณนั้นส่วนบางท่านก็อาจจะถามว่าที่บางกองในถ้าเป็น portfolio model นะผม
ครับ
แจ้งเลยก็คือ portfolio model ที่มี ที่มีกองจีนอยู่ชัดๆ จริงๆก็คือกากับ Triple G เนี่ยก็อยู่ระหว่างทบทวน แล้วก็จะแจ้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับพรุ่งนี้นะครับในช่วงเย็นนะครับถ้าเป็นลูกค้าที่ลงตาม
ครับ
Portfolio Model นะครับ
ครับถ้าเกิดใครลงทุนตามโมเดลอย่าง MEVT Call นะครับ วันนี้เราให้คำแนะนำขายกองทุนหุ้นจีนแล้วนะครับ กองทุนที่เราเคยแนะนำกันไปเนี่ยประกอบไปด้วย Mega เท็น China ขีด A เอ่อ B จีนขีด อี คิว นะครับ แล้วก็ K China ขีด A นะครับ วันนี้ถ้าเชื่อตาม MEVT Call หรือว่าลงทุนซื้อตาม MEVT Call มาก่อนหน้านี้ก็แนะนำให้ขายแล้วนะครับอ่ะพอขายแล้วครับพี่หยงขายแล้วเนี่ยเอ่อเงินที่ได้จากการขายในรอบนี้พี่หยงแนะนำยังไงดีครับ
ถ้าตอนนี้ก็มี call ที่ยังเปิดอยู่ ก็จะมีพวกเวียดเวียดนามนะ วี เอ็น อี คิว นะครับ B Innotech นะครับหรือบางท่านที่บอกว่าเอ๊ะลงออกจากจีนไปแต่ว่าก็ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งเผื่ออยากลุ้นนะครับแต่ว่าก็เรียกว่าไม่ได้สบายใจจะถือเป็นจีนเต็มๆก็อาจจะลองตัวกองอย่าง ยู โอ บี เอส เอ กองเอเชียซึ่งเขาก็จะมีจีนบางส่วนแล้วมันก็มีการปรับเพิ่มสัดส่วนนะถ้าผู้จัดการลงทุนเห็นว่าจีนน่าจะมาเขาก็อาจจะเพิ่มสัดส่วนเข้าไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นก็นั่นก็เป็นทางเลือกอื่นในการลงทุนที่ยังอยู่ใน MEVT Core นะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่ง ล้าน subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน